สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวบ้านบ้าน channel ครับผม หลังจากที่ห่างหายไปนาน มื้อนี้มีโอกาสได้เอาเครื่องชุด สี่คูณสอง มาเปิดเล่นสงกรานต์ครับผม นะครับ มีลำโพงกลางแหลมก็เป็นตู้สำเร็จเนาะครับ ตู้สองทางสำเร็จ เอามาเฮ็ดเป็นเสียงกลางแหลมครับ แล้วก็มีตู้ออเดอร์หก ซับเบสเป็นออเดอร์หก สิบห้านิ้วคู่หนึ่ง แล้วก็ bv สิบห้านิ้วคู่หนึ่งครับ เอ๊ะสำหรับตู้ลำโพงนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งชุดเครื่องปรุงครับ ว่าใส่ตัวใดครับ ชุด สิบห้า ซับสิบห้า กลางแหลมสิบสองครับ ครับผมมาเบิ่งชุดเครื่องปรุงกันครับ มีหยังแหน่เอาเริ่มต้นจากมิกเซอร์แล้วมิกเซอร์เราก็สิเป็น เอ วัน เค ที พี หก ตัวเก่าครับผม มีสี่ช่อง mono แล้วก็ช่องสเตอริโอหนึ่งครับนะครับตัวเก่าแบบบานๆราคาถูกครับ ราคาประมาณสองพัน พันเก้าประมาณนี้ครับ ต่อไปก็สิเป็น อี คิว ครับ อี คิว ตัวนี้ปีนี้ผมบ่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ใส่เป็น อี คิว คอร์ดเอา ซื้อไว้สมัยแต่ก่อนก็คือใส่ตัวนี้เล่น ตอนยังบ่มี อี คิว กับคอร์ดครับ ตอนนี้ก็สิมาเป็นมิกเซอร์ แล้วก็สิมา อี คิว ครับ ของ วาย ซี เอช ครับ สิบห้าการ ราคาประหยัดเพื่อนครับแล้วก็สิมาต่อมาก็เป็นคอร์ดครับ คอร์ดของ Modify ครับ นี่ power ในการขับกลางแหลมแบบ ของจาก Lazada นะครับ เจ บี แอล ซี เอ อย่างนี้ครับ สิบสอง นิ้วสบายเลยครับ เบิดมืออยู่ได้ครับ ส่วน power ขับเบสก็คือใส่ Pro Eurotech Pro สองพันห้าครับ เบส สิบห้า นิ้วข้างละสองครับ ก็อยู่ได้เบิดมือเพื่อนครับ สบายสบายนี่ครับ นี่นะครับ ชุดเครื่องปรุง มีประมาณนี้ และกะพันกว่าบาทครับ ละตาม Lazada นี่ครับ เบิ่งกันอีกเทื่อครับ ชุดเครื่องปรุงนะครับ โอเคครับ จังไดเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันเบิ่งครับ ว่าเป็นจังไดสงกรานต์บ้านเฮาม่วนคือเก่าครับ
Satisfaction. Satisfaction.